รอมเตรียมตัวเริ่มทิกล็อกิกล็อกทิกล็อกใครก่อนมาเอาใจเราไม่ได้เลยชือเพนเอาใจเลยเอาไปเลยเอาไปเลยบอยถูกบอยถูกมาหัวใจเป็นอังหวะจังหวะใจจังหวะหัวใจจังหวะหัวใจได้ ไม่รักไม่รักได้ไงมันมันมันไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงไม่รักได้ไงถูกเตาอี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 ไอหนุ่มน้อยเต่าไอหนุ่มน้อยเต่าอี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 เขาที่เหงาที่เหงาเหงาเหงาถุงเตาอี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 คนอะไรไม่รู้ยิ่งรุนแรงยอ่งตัวยี่งรุนแรงยิ่งตัวยิ่งสอยยิ่งสวย อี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 อออีอีีอออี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 ออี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 ออี Э คนเดินถนนโอ๊ยได้ตอนสุดท้ายได้ปะคนเดินถนนได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่พวกคุณนี่ส <uh no ุดยอดฝีม uh ือจริงๆ